ฟัง คุณย่าบอกว่า ลูกสวยเหมือนคุณย่า ลูกคิดยังไง ลูกสวยเหรอ ลูกจะสวยเหมือนคุณย่าเหรอ จริงหรือเปล่า แต่ว่าลูกเนี่ย วันนี้นอนน้อย กินนมก็น้อย เมื่อไหร่จะโต เมื่อไหร่จะสวย เมื่อไหร่จะไปโรงเรียนได้เนี่ย ไปโรงเรียนได้หรือเปล่า ไปไม่ได้แน่ ตัวกระจี๊ดเดียวเอง อีกแล้วครับท่าน เมื่อหันมาพบตัวเองในกล้อง เด็กน้อยคนหนึ่งที่มั่นใจว่าตัวเองดูดี ก็จะยิ้มให้กล้องทันที คิดว่าตัวเองสวยละสิ แล้วตรงไหนเหรอ ตรงไหน ฟันก็ไม่มีนะ ฟันก็ไม่มี แล้วสวยตรงไหนเนี่ย สวยตรงไหนเนี่ย บอกสิ ฟันก็ไม่มี